สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับจากช่อง PetchDee Computer ฟาร์มและสวนริมทุ่งเพชรดี วันนี้ผมจะพามาดูคอกวัวนะครับผม แล้วก็วัวของพี่พิทักษ์นะครับผม พี่พิทักษ์อยู่บ้านไหนนะพี่
บ้านกระทมครับ
บ้านกระทมนะครับผม
แต่ตำบลนาบัวนะครับ
นี่คือ อ๋อนาบัว นี่โอ้อันนี้อะไรนี่เครื่องสับอะไรนี่
สับหญ้าครับ
โอ้เครื่องสับหญ้า
ครับเครื่องสับหญ้า
โอ้
สับหญ้าหวานหญ้าเนเปียครับ
สุดยอดเลยมีครบทุกอย่าง
เวลา สับ หญ้า
อันนี้พี่แกเป็นตำรวจนะครับตำรวจอยู่ในเมืองนะครับ แต่แกก็ คืองานอดิเรกของแกนะครับมีเวลาก็จะมาทำ นี่นะครับคนขยันนะครับผม โอ้คอกวัวนะครับสะอาดมาก
ตอนนี้ ก็ ทำความสะอาด3 วัน ตัก
โอ้ เดินเข้ามาได้ครับไม่มีกลิ่นเลย
วัว ตักมูลวัวไปกองไว้เป็น
นี่ขนาดช่วงฝนตก
ที่นะครับ
โอ้ขนาดฝนตกยังไม่มีกลิ่น
นี่ก็
โอ้
กลางคืนก็เปิดไฟให้3 หลอดครับไฟไล่แมลง
ทั้งเปิดไฟทั้งมีตะข่าย
ครับ
โอ้ดูแลยังกับลูกเลย
ครับ
ยังกับลูกเลยครับ กี่ตัวครับนี่วัว
2 ตัวครับท้องทั้ง 2 ตัวครับตอนนี้ท้อง
อ๋ อมีตัวเมียบ่
ตั้ง
เอาสายอะไรมาผสม
ชาโลเล่ครับ
อ๋อชาโลเล่บ่
ครับผม
อ๋อชาโลเล่ ที่ให้อาหารก็ทำอย่างดีเลย
ครับก็เวลามืดค่ำฝนตกก็
สุดยอด โอ้
เครื่อง
อันนี้เครื่องพ่นใช่ไหมนี่พ่น
พ่นยุงพ่นแม้ลงครับผม
โอ สุดยอด
ครับ
เยี่ยมเลย
ได้ใช้ได้เวลา ฝนตกเวลาอะไรยุงเยอะ 2 วันพ่นครั้งหนึ่งหรือว่า3 วันครับแล้วแต่โอกาสว่าง
โอ้สุดยอดสุดยอด
บางทีเจ้าของก็ผมก็ ไปปฏิบัติหน้าที่ในเมืองนะครับบางทีก็ วัวก็อยู่ในคอก ก็มีเกี่ยวหญ้าไว้ให้กินบางวันเกี่ยวได้1 ตะกร้าใส่ฟางอัด
สุดยอดสุดยอด
ครับผม
โอ้ขยันจริง
ครับใส่ฟางอัดบ้าง
ๆมีครบเลย
บางวันถ้าเจ้าของ อยู่บ้านนะครับก็เอาวัวไปผูก ที่ทุ่งนาครับ
อ๋อไหนไหนวัวอยู่ไหนกำ
วัวตอนนี้
ลังถามอยู่
เอาออกไปผูกที่ทุ่งนาครับเดี๋ยวจะพาไปดูครับ
อ๋อโอ้โห อ๋องั้นไปดูวัวหน่อย สวยขนาดไหนอันนี้เป็นพันธุ์อะไรไทยหรือว่าโซลาเล่กับบรามัน
เป็น แม่นี่เชื้อสายบราห์มันครับ
อ๋อ แล้วอ๋อพ่อนี่เอามาผสมใช่ไหมชาโลเล่เอามาผสมเนาะ
ครับครับผสมครับ
อ๋อครับผมโอเคแล้วไปดูกันครับผม นี่ครับหญ้าเนเปียก็จะตัดสลับกันนะครับผม ตัดสลับกับตัดหญ้าทั่วไปแล้วก็เอา ไอ้ หญ้าเนเปียมาสับ ก็หญ้าเนเปียมันยังไม่ขึ้นก็เอาหญ้าทั่วไปมันมีเยอะ
เดี๋ยวพาไปดูวัวนะครับผม
ๆครับผมเพราะว่าแถวนี้นี่หญ้ามันเยอะอยู่แล้ว ช่วงฤดูฝนสบายหน่อย ก็มีเครื่องตัดหญ้ามีอะไรทุกอย่างนะครับผม โอ้ดูบรรยากาศบ้านนอกเราก็โอเคเลยเยี่ยม สุดยอดเลยครับผม เยี่ยมมาก อ่ะไปดูวัวกันครับ อ๋อจะมีอีกที่หนึ่งว่ะพี่
ครับ มีเป็นที่นาครับแต่ก็มีปลูกหญ้าปลูกอะไรไว้ครับแต่ก็เอาวัวไปผูกครับ
อ๋อ อ๋อ ก็ดีเนาะ เพราะว่าปกติก็คือทำนามันก็จะหาเกี่ยวหญ้าเกี่ยวใย เกี่ยวหญ้าเกี่ยวอะไรมามันก็สู้เราไปตัดไม่ได้เนาะ อืม
เอาไปนู้น
อ๋อโอ้
ที่นาไปที่นู้น
แต่ข้าวปีนี้รวงไม่ค่อยใหญ่เนาะ
ไม่น่าจะได้กินหรอกมั้ง
อืมได้แค่กินนั่นแหละ
ได้กิน
ได้กินอยู่
พอได้ขาย
ครับ ก็พอได้กิน อันนี้ก็ท้องทุ่งนา โอ้ชมบรรยากาศ
แต่ก่อนผม
ครึ้ม
ดูนี่หน้าฝนน่ะแต่ก่อนผมล้อมรั้วไง
ๆอืม
หน้าฝนน่ะรั้วมันล้มหมดเลย
ล้ม
ครับ ล้มหมดเลยก็ให้ลูกหลานมาเอาขึ้นคืน
ยังไงครับวัว อันนี้กำลังท้องบ่
ตัวนี้ท้องครับชื่อปิงปองครับ
อืม
คลอดเดือนมีนาคมปี65 ตัวนู้นชื่อนวลจันทร์คลอดมกรา
ปิงปอง อืม อ๋อ
65
ชื่อคล้ายๆนามสกุลเลยใช่ไหม
ครับ
<laughs>
มีแค่2ตัวครับตอนนี้ครับคือว่า
นี่แค่สองตัว เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะได้เพิ่ม
เวลาว่าง ก็
ไอ้สมาชิกมาอีกสอง
ปีหน้าก็มีสมาชิกเพิ่มขึ้นมาอีก2
อันนี้ก็ท้องใหญ่แล้วนี่มันกี่เดือนแล้วนี่
ก็ ทางนู้น คลอดเดือนกุมภา65เอ้ยมกรา65ครับ
อ๋อปีหน้าใช่ไหมนะ
ครับ
อ๋อก็ปีหน้าก็อีกไม่กี่เดือนเองนี่
ครับไม่กี่เดือนครับแต่ตัวนี้มีนา
อ่า
65มกรา
ใกล้แล้วเพิ่มสมาชิกแล้ว
ก็เวลาว่าง
ไอพอพูดว่าปีหน้าเราคิดว่าโอ้อีกเป็นโอ้อีกหลายโอ้อันที่จริงก็ลืมไปว่าอีกมันจะใกล้แล้ว <laughs> มันจะปีใหม่แล้ว
ไหนแต่ไรตอนนี้ก็จะปีใหม่แล้วครับ คือตอนนี้ก็ทุ่งนาแถวนี้ก็เริ่มเกี่ยวกันแล้วครับ
อ๋อใช่ใช่
เริ่มเกี่ยวแล้วครับ
อ่า
อันนี้ของผมก็กำลังจะเกี่ยวแล้วครับ
อืม แต่ปีนี้ก็
สวยงามไหมครับ
<laughs> ไม่ ก็พอได้กิน กี่ไร่ครับนี่
10 ไร่ครับ
10 ไร่ อ๋อ ก็ทำไงได้ฝนมันมาช่วงไอ้เขาเรียกภาษาอันนี้ก็คือมาช่วงลาลาช่วงมันจะแก่ข้าวมันจะอันนี้แล้ว เสียดายถ้ามันมาเร็วกว่านั้นน่ะโอ้ได้ บำรุงหน่อยมันก็โอเค แต่อันนี้บำรุงทันไหมเนี่ย ตอนฝนมา
ไม่ทันนะครับ
อืม
ไม่มีปุ๋ยครับ
อืมใช่
ปุ๋ยแพงมากเลยครับก็เลย
ก็ไม่รู้จะบำรุงตอนไหนเนาะ
ไม่รู้แบบ
ก็ดูสวยสง่านะครับผม ลูกออกมาเนี่ยผมว่าสวยแน่นอนอ่ะสวยมากเพราะว่า ได้สายพันธุ์ใหญ่จากพ่อนะครับผม ยังไงตัวแม่ก็เป็นแค่บำรุงเลี้ยงลูกออกมานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ